เจริญพรยอดกัลยาณมิตรทั่วโลกเนาะพบกันสองทุ่มโดยประมาณเอาธรรมะมาเล่าเพื่อเราฟังเพื่อจะได้รู้ จะได้เข้าใจเรื่องความเป็นไปเกี่ยวกับโลกและชีวิตหรือว่าเป็นสัมมาทิฏฐิของพวกเราทั้งผู้พูดแล้วก็ผู้ฟังเนี่ยนะวันนี้วันพระ ต้องละนิวรณ์หมู่ญาติกำลัง รอคอยเราอยู่นิวรณ์ก็เป็นเครื่องกั้นความดีมีหลายเรื่องเลยเนี่ยนะห้าข้อเมื่อกี้น้องๆก็ เล่าให้พวกเราฟังไปแล้วก็ทบทวนกันอยู่เป็นประจำแบบนี้ทั้งก่อนวันพระทั้งวันนี้วันพระ กรอบตรงนี้เป็นสิ่งที่เราเองต้องรู้แล้วก็เข้าใจเพราะถือว่าเป็นหลักการในการ ใช้ชีวิตที่มนุษย์โดยทั่วๆไปเขาไม่ทราบ คือใจใสไปสวรรค์ใจหมองไป อบายแล้วก็ในแต่ละวันแต่ละคืนที่ผ่านไปนั้น กลไกของโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งอำนาจของกิเลส ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ยนะพระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อธรรมชโยคุณยาอาจารย์ของพวกเรา มันพร่ำสอนเรามาเพื่อให้ใจของเราเป็นยังไงเอ่ยให้ใสเป็นปกติ ตรงนี้เราทราบ กันอยู่แล้วนะดังนั้นวันนี้วันพระหมู่ญาติรอเราอยู่ทำใจให้ใสในแต่ละวันเพราะว่าแต่ละวันแต่ละคืนมันก็จะมีแต่เรื่องที่จะนำพาใจของเราให้ขุ่นๆอยู่เป็นปกติ การที่ว่า มานั่งฟังธรรมอยู่ตรงนี้ก็เพื่อให้ใจเราใสนั่นแหละยิ่งใสยิ่งสว่างยิ่งสว่างยิ่งเห็นชัดยิ่งเห็นชัดแล้วก็รู้ชัดจะได้ไม่ตก อยู่ในหลุมพรางของ กับดักของสังสารวัฏ แม้ว่าเราเองพยายามที่จะเดินหน้าไปสู่ ฝั่งแห่งพระนิพพานเนี่ยนะหรือว่าจะไม่ใช่แค่ ไปถึงฝั่งแห่งพระนิพพานแต่ว่า จะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายซึ่งติดอยู่ในวัฏฏะสงสารแห่งนี้ ไปด้วยเนี่ยนะเพราะว่าวัฏฏะสงสารแห่งนี้ ใน พระไตรปิฎกก็เขียนไว้ในเรื่องของการที่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงสร้าง เนกขัมมะบารมีเนี่ยเนื่องจากเห็นว่าเนี่ยวัฏฏะสงสารแห่งนี้เป็นเหมือนกับ คุกที่ขังสรรพสัตว์อยู่และตัวของพระองค์ท่านก็เป็นเหมือนนักโทษที่รู้ตัวว่าตัวเองถูกขัง เลยอยากที่จะออกไปจาก การถูก จำกัด ตรงนั้นเนี่ยนะพวกเราเองก็เป็นแบบนี้แต่เนื่องจากเรามีกิเลสอยู่ในใจ เราไม่ทราบ มนุษย์โดยส่วนใหญ่ก็ไม่รู้แต่ตอนนี้เราพอรู้แล้วแหละว่าจุดประสงค์ของพวกเรานี้ก็คือการสร้าง คุณงามความดีเพื่อที่ในที่สุดจะได้หลุดออกจาก คุกขังสรรพสัตว์เนี่ยนะก็หรือว่าวัฏฏะสงสารนี้ออกไปให้ได้แต่ในขณะเดียวกันก็ เรายังไม่พ้นจาก จากที่คุมขังตรงนี้อยู่ในตอนนี้ เราก็ใช้ ร่างกายของเรานี่แหละสร้างบารมีขึ้นมาเติมบุญเข้ามาให้ตัวของเราเองนั้นเนี่ย พร้อม ที่จะนอกจากจะช่วยตัวเองได้แล้วเนี่ยนะก็มีกำลังใจอันสูงส่งมากพอที่จะ นำพาผู้อื่นช่วยเหลือเขาให้หลุดออกจาก ไอ้คุกที่ขังสรรพสัตว์นี้ไปด้วยพร้อมๆกัน การที่จะทำอะไรไปแบบนี้ได้วันนี้ก็ได้ฟัง อะไรอะ เพื่อนนั่งสนทนาธรรมกันเนี่ยนะเขาพูดถึงคนที่ว่าเขา เขาเป็นคนดัง พอเป็นคนดังขึ้นมาเนี่ยมีชื่อเสียงในระดับโลกเนี่ยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินไปหมดนะนะ นั่นคือบุญเก่าส่งผล ของเราเองก็มองสิ่งต่างๆเหล่านี้เอาไว้แต่ไม่ได้ต้องการจะเป็นแค่ใครคนใดคนหนึ่งแต่ว่าเราเองต้องการที่จะเป็นแบบนั้นทั้งหมู่ทั้งคณะเนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องมา สั่งสมคุณสมบัติที่เพียบพร้อมแก่การจะทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตร การที่ว่าบุคคลมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาเป็นที่รู้จักเป็นที่รักใคร่ของคนทั้งโลกเอาอย่างนี้แล้วกันนะนะ หลวงพ่อธรรมชโยท่านก็เคยสอนไว้ว่า ในภพชาติในอดีตการที่ว่าจะเป็นแบบนั้นได้เพราะ ชวนคนมาทำความดีเป็นประจำดังนั้นพอชวนคนมาทำความดีผลที่ดี เกิดขึ้นกับบุคคลที่เราไปชวนทั้งกายวาจาใจ ทำมาแบบเนี้ยข้ามภพข้ามชาติจนกลายมาเป็นผัง เป็นวาสนาติดตัวมาแล้วก็ พอเกิดมาในภพชาตินี้ก็กลายเป็นคนที่คนรัก เป็นคนดังเนี่ยนะแต่ว่า เราเกิดมาปุ๊บเราก็ลืมปั๊บว่าของเก่าทำอะไรมาบางทีก็ไม่รู้ ว่าที่ดังมาจนถึงวันนี้หรือว่าเป็นที่รักมาจนถึงวันนี้ได้เพราะ บุญที่เราทำไว้ดีแล้วนั่นแหละนี่แหละกลไกของวัฏสงสารที่มันโหดร้ายมากนะ ทำแล้วก็ลบ ทำแล้วก็ลบไปลบตรงนี้ก็คือความจำแต่ในความเป็นจริงก็คือผลที่เราทำไว้นั้น มันยังอยู่และเราเองก็จำเป็นที่จะต้องพิจารณาผลตรงนี้กันขึ้นมาว่า แต่ละวันที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ คุณสมบัติอะไรดีๆที่เราเองอยากมีอยากได้เราก็ฝึกไป ใช้ตัวเราเองซึ่งต้องถือว่า เป็นอัตภาพสภาวะแห่งความเป็นมนุษย์เนี่ยนะเป็นสภาวะที่ สร้างบุญได้อย่างเต็มที่เลยเทวดาเขาก็อิจฉานะ เพราะสภาวะมนุษย์เนี่ย เพียงแต่ว่าในบางครั้งบางทีเทวดาไม่ได้มองไปเสวยสุขกันจนนั่นแหละว่ากันไปเพราะว่า ถือว่ามันเป็น เป็นเหมือนที่พักแต่จุดสุดท้ายมาก็คือก็อยู่ในคุกใบนี้นั่นแหละแต่ว่าอยู่ที่ว่าในแดนที่ดีหน่อยสวรรค์ก็เป็นแบบนั้น ชั้นพรหมก็เป็นแบบนั้น อรูปพรหมก็เป็นแบบนั้นติดอยู่แบบนั้นยาวเลยจนเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในอาภัพสิบแปดประการ ทำให้ลืม เสียโอกาสที่จะหลุดออกจากวัฏสงสารนี้ไปข้ามไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพาน เราเองก็เรียนรู้กันมาตรงนี้ ดังนั้นในแต่ละวันที่เราสั่งสมบุญสร้างคุณงามความดีมาอยู่ตรงนี้เพื่อสร้างเครดิตแล้วก็ ดึงเอาศักยภาพของเราขึ้นมา ทำไมต้องดึงมาทำไมจะต้องมาแบบหนักหนาสาหัสอะไรกันขนาดนั้น เพื่อให้เราเองนั้นมีผังแห่งความสำเร็จติดอยู่ไปในใจการที่เราเองทุ่มบุญมาจนถึงวันนี้เนี่ยนะ ทั้งหมดเพื่อผังแห่งความสำเร็จถ้าเราทำได้ปุ๊บเนี่ยเราชนะขึ้นมาบารมีขึ้นมา ผังความสำเร็จเกิดปุ๊บ อุปสรรคต่างๆนานาใดๆและโดยเฉพาะอุปสรรคอย่างยิ่งเมื่อกี้ก็ฟังไปแล้วนะน้องสามคนเขาบอกไปแล้ว คือนิวรณ์ทั้งห้าจะหลุด ที่มันขวางใจเราก็จะหลุด อารมณ์ที่นิวรณ์มันขวางมันจะมีอะไรบ้างโอ้เราแย่จังเลย เราทำไม่ได้หรอกมั้ง เอ๊ะทำไมชีวิตเราถึงเป็นแบบนี้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยแหละท้อแท้อ่อนไหวติด หาทางออกไม่เจอไม่ได้เนี่ยนะนั่นแหละคือการทำงานของ นิวรณ์ถ้าเมื่อไหร่มีความคิดแบบนั้นขึ้นมาปุ๊บน้องเขาบอกคำแปลไว้นิวรณ์คือเครื่องกั้นความดี จะไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นนอนอยู่เฉยๆดีกว่าอะไรเงี้ยบางคนนะหรือว่าแย่มากกว่านั้นเสร็จปุ๊บเห็นอะไรก็ดูลบไปหมดเลยเพราะว่าชีวิตผิดหวังกับทุกสิ่ง แต่เราเองเป็นนักสร้างบารมีเป็นยอดกัลยาณมิตรและเราได้ก็ได้ยินมาบ่อยนะมีหัวใจของความเป็นนักสร้างบารมีพร้อมที่จะเดินหน้าลุยกันขึ้นไปดังนั้นการที่จะต้องมารีด ศักยภาพของเรานั้นให้ถึงขีดสุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการนั่งสมาธิเนี่ยแต่พูดแบบนี้มันเหมือนกับแบบ จะต้องมาใช้พลังอะไรกันเยอะแยะมากมายจริงๆคือพลังใจและพลังใจจะเกิดขึ้นได้ไม่ใช่ว่าจะแบบขึ้นมาไม่ นิ่ง สงบเกิดจากการหลับตาของเรานี่แหละ จากนั้นพอลืมตามาเสร็จก็ใช้ใจที่ใส พลังงานของใจซึ่งต้องบอกว่าเต็มที่เนี่ยนะ พิจารณา ความเป็นไปของโลกอันไหนที่เป็นตัวล่อให้เกิดนิวรณ์เนี่ยนะเครื่องกั้นความดีกามฉันทะพยาบาทถีนมิทะเนี่ยอุทธัจจะกุกุจจะจำได้เนาะ ที่น้องๆเขาบอกวิจิกิจฉาที่น้องเขาบอกไว้ห้าข้อนั่นแหละมันจะขวาง ลังเลสงสัยเอ๊ะจริงหรือเปล่าเรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ การที่เราเองมาทำใจให้ใสนี่เพื่อตัดของต่างๆเหล่านั้นออกไปเพราะว่า แต่ละเรื่องถ้าใจของเราเห็น สรรพสิ่งตรงตามจริงหรือที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงใช้คำว่าตรัสรู้น่ะนะคือรู้ หมด ด้วยตัวของพระองค์เองรู้ในสรรพสิ่งทุกๆอย่างแต่จะรู้แบบนั้นได้ต้องพิจารณา ทุกอย่างเช่นเดียวกันที่เราทำว่าเราทำแล้ว ผลดีเกิดขึ้นอะไรกันยังไงบ้างมีบุญแบบไหนที่ยังมีอยู่ในตัว คุณวิเศษใดๆที่เรามีอยู่แล้วบ้างและที่จะต้องมาทำเพิ่ม บ้าง มีอันไหนอะไรเงี้ยนะนี่คือสิ่งที่เราเองต้อง ฝึก ต้องพิจารณาการใช้ชีวิตของเราที่มีอยู่ในนี้ ให้เต็มประสิทธิภาพตรงนี้ คือสิ่งที่เราเองต้องฝึก เมื่อวาน ไป ร่วมพิธีในวัน Family Day Family Time เนี่ยนะวันครอบครัวนั่นแหละของเด็กๆที่อยู่รอบๆวัดเนี่ยนะที่ว่าเป็น ชุมชนซึ่งอยู่รอบๆวัดแห่งนี้แล้วก็มีอาสาสมัครของที่วัดเนี่ยไปสอน ภาษาอังกฤษกับ เด็กๆในหมู่บ้านในชุมชนต่างๆที่อยู่รอบวัดนี้แล้วก็เมื่อวานก็เลยรวมตัวกันขอบคุณพร้อมทั้งมอบ ประกาศนียบัตรของเด็กที่มาเรียนเป็นประจำแล้วก็บางคนก็ได้รับรางวัลเก่งได้ดีนะตั้งใจเรียนกันมาก เลยไป ให้โอวาท จริงๆก็เลยบอกว่าจะไป ให้โอวาทก็คง ให้อะไรก็คงลำบากนะก็บอกกันตามตรงว่าไม่มีลูกมาอยู่เป็นพระอยู่แบบเนี้ยแต่ว่า ขอพูดในฐานะของลูกคนหนึ่งซึ่ง ได้รับได้รับการ เรียนรู้มาได้รับการเลี้ยงดูมาจากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เห็นมุมมองอะไรบางอย่าง พร้อมกับเจอคนมาในระหว่างที่เป็นพระเนี่ยนะเลยเห็น บางเรื่องที่อยากจะชี้ให้เห็นสิ่งที่ต้องการก็บอกพวกเราไปบ่อยๆแล้วว่า ถ้าเราเป็นพ่อแม่เป็นผู้ปกครองเนี่ยสิ่งที่เราเองต้องสื่อ ให้ลูกให้หลานเขาสัมผัส ได้คือความรักที่มีอยู่ในใจของเราถ้าเขาสัมผัสถึงความรักที่มีอยู่ในใจของเราได้ เขาจะมีภูมิคุ้มกันต่อสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายในระดับหนึ่งเลยทีเดียว นี่ก็คือสิ่งที่ไปบอกกล่าวให้เขาได้ทราบแล้วก็ จะได้ คือการส่งต่อความรักนี่มันต้องคุมสติอยู่เยอะพอสมควรนะนะแล้วก็ ให้กำลังใจไปเพราะรู้ว่าพ่อแม่ในยุคนี้สมัยนี้ โห เรื่องใหญ่มากนะโดยกระแสของโลก ซึ่งกิเลสนี่ทำงานได้แบบเต็มที่มากและตอนนี้มันตีฟูกันได้อย่างง่ายดายมากเลยในแต่ละวัน แล้วก็มันจะขวาง ทำให้เกิดอารมณ์อย่างที่หลวงพี่พูดไปเมื่อกี้เบื่อหน่ายท้อแท้ไม่เห็นข้อดีและจับผิดกันเป็นปกติ เราเองต้องเป็นฝั่งที่ยืนอยู่ตรงข้ามเลยเนี่ยนะผู้ที่จะทำให้ใจใส เห็นคนที่ไปจับผิดคนนั้นคนนี้คนนี้ก็ไม่มีคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็แย่แบบเนี้ยนั่นแหละคือวิสัยของผู้ที่ถูกกิเลสมันครอบ นิวรณ์มันเล่นงานเราเรียบร้อยแล้วถ้าถ้ามีสภาวะใจแบบนั้น เราเองต้องจับดีเป็นประจำถึงจะเห็นอะไรที่มันดีๆแล้วก็ยกใจให้เรานั้นฟูขึ้นมา สว่างขึ้นมาใสขึ้นมาเบาขึ้นมาแล้วก็มีกำลังใจที่จะเดินหน้าต่อ โดยเฉพาะสิ่งที่เราทำแล้วถ้าเราหลับตาเสร็จปุ๊บ เห็นประโยชน์ในสิ่งที่เราทำเนี่ยนะเมื่อ สองสามวันที่ผ่านมาก็มี นี่แหละผู้นำบุญซึ่งก็หลายๆท่านก็นั่งฟังรายการนี้อยู่นะไปร่วมสัมมนามาว่าเอ๊ะ บุญกฐิน สามหมื่น วัดนี่เราจะทำยังไงดีให้บุญได้อย่างเต็มที่เนี่ยนะจะต้องไปชักชวนคนยังไงให้ได้แบบ มาอยู่ร่วมบุญกันตรงนี้เยอะๆเอ๊ะทำไมต้องไปชวนด้วย เราไม่เก็บ บุญไว้คนเดียวเราต้องแบ่งเราต้องชวนเพราะ อยากจะไปที่ไหนเอ่ย ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษนะคุณมีหน้าที่จะต้องไปชวนคนมาทำความดีถ้าอยากจะไปดุสิตบุรี วงบุญพิเศษเขตของพระบรมโพธิสัตว์เพราะคนที่จะไปอยู่ตรงนั้นได้อยู่เฉยๆอยู่คนเดียวทำความดีคนเดียว ไปไม่ได้ นี่ก็คือสิ่งที่ต้องบอกกันตามตรงแหละว่าไปไม่ได้อยากไปก็ไปไม่ได้ถ้าแบบ ไม่ได้ชักชวนคนมาทำความดีเพราะพระโพธิสัตว์ ปรารถนาจะให้คนอื่นนั้นมีความสุข ถ้าเราปรารถนาจะให้คนอื่นมีความสุขแต่ไม่เคยไปชวนให้คนอื่นเกิดความสุขเลย มันก็คงไปไม่ได้เพราะสัมมาทิฏฐิคือรู้ว่า ทำอย่างไรย่อมได้แบบนั้นเลยจะต้องมานั่งพูดอยู่ตรงนี้เราเองจะได้เข้าใจ ว่าสิ่งที่ครูบาอาจารย์ต้องการให้เราไปทำคืออะไรแล้วก็เดินหน้าลุยกันไปเอาบุญตรงเนี้ย ถวายบูชาธรรมท่านโดยเฉพาะปีนี้ปีพิเศษนะนะแปดสิบปี ของหลวงพ่อธรรมชโยที่เราเองจะบูชาธรรมท่าน กฐิน สามหมื่น วัดเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนเราเองจะทำช่วยเหลือมีการตั้งประเด็นขึ้นมาในโซเชียลเรียบร้อยแล้วว่าแบบ วัดพระธรรมกายช่วย วัดที่อยู่ทั่วประเทศเนี่ยถามว่าทำไมถึงจะต้องไปช่วยด้วย เรามีความรับผิดชอบต่อพระพุทธศาสนา ไม่ใช่อยากจะเอาเงินไปซื้อ ใครอะไรแบบนี้ตามอย่างที่คนมีใจขุ่นเขามอง แต่ตรงนั้นก็แค่ให้เรารู้ว่า ถ้าเมื่อไหร่มีคนคิดแบบนี้เขาไม่รู้ ใจขุ่นถูกนินิวรณ์มันตกไปแล้วล่ะเอาไปจัดการไปเรียบร้อยเนี่ยนะเก็บเข้าตู้ไปเลยเก็บปิดปุ๊บ หมดโอกาสที่จะทำความดีเลยเรามีหน้าที่จะต้องไปแง้มตู้แบบนั้น แล้วจะแง้มได้ยังไง ความรักความปรารถนาดีในใจของเรานี่แหละไม่ตัดสินไม่จับผิด มองทุกๆคนเป็นผู้ที่ไม่รู้แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปพูดไปคุยกับเขาได้ แต่ถ้าเรามองไม่ดีเป็นคนที่จับผิดคนอื่นจนคุ้นเนี่ยนะคือใจขุ่นเป็นปกติเนี่ย ก็จะมองว่าเขาแย่ใช่ไม่ได้แต่จริงๆก็คือเขาไม่รู้ เพียงแต่ดีกรีของความไม่รู้นี่มีหลายแบบ ดังนั้นก็ช่วยคนที่เราเองสามารถจะคุยได้ด้วยง่ายๆก่อน คนที่ว่าคุยด้วยยากๆเอาไว้ก่อนมีเวลาก็กลับเข้าไปพูดไปคุยแต่ไม่ได้ว่าทิ้งเขาไว้อย่างเงี้ยนะ นี่คือหัวใจของผู้ที่จะต้องทำ หน้าที่กัลยาณมิตรนี้คือการใช้ชีวิตของเราให้เต็มประสิทธิภาพเพราะ การมองข้อดีเริ่มต้นตั้งแต่ไหน ตั้งแต่ตัวเราเนี่ยจะบอกวิธีให้ฟังนะยุคนี้สมัยนี้มันมีคนอยู่หลายแบบ บางคนบอกชีวิตแย่มากเลย เพราะก้าวข้ามอำนาจของกิเลสโดยเฉพาะ ตัวอวิชชาเนี่ยนะตัวไม่รู้ตัวโมหะเนี่ยที่มันครอบ มองไม่เห็นแม้กระทั่งความดีข้อดีของตัวเองทำไม่ได้หรอก ไม่ได้ คุณทำสิฉันไม่ทำอารมณ์ลบๆแบบเนี้ยมันมีสำหรับคนบางคนเพราะว่าวิบากกรรมเก่าเดินมาถึง แต่ถ้าเราช่วยเขาได้ชี้ทางช่วยสิคุณลองให้ช่วยไหมให้สอนไหมสมมติเป็นเด็กก็ให้สอนไหมติดขัดเรื่องไหนสมมติเราสอนไม่ได้ก็หาตัวช่วยไปเรียนพิเศษไหม ชี้ช่องให้เขาได้เห็นความพยายามที่อยากจะช่วยนี่แหละ ฤทธิ์ตรงนี้จะทำให้เราเองนั้นผ่านอุปสรรคได้ต่างๆและพอช่วยคนได้เขาช่วยตัวเองได้เราเองก็ได้ช่วยเขาเพิ่ม ศักยภาพชีวิตขึ้นมาแล้วทำไมต้องเพิ่มด้วย จะเป็นนักสร้างบารมีเนี่ยนะเราต้องสร้างผังแบบนั้นเอาไว้ก่อนทั้งผังที่อยากจะช่วยคน ให้รักที่จะพัฒนาตัวเองรีดศักยภาพตัวเองเพราะจะเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ย หัวใจนี่ต้องแบบ แกร่งมากนะไม่ยอมแพ้แต่เรื่องใดๆทั้งสิ้น พร้อมที่จะรับทุกสถานการณ์ดังนั้นการฝึกตัวเอง อัปเกรดตัวเองในทุกๆด้านเนี่ยนะทั้งการเรียนทั้งการทำงานทุกอย่าง การใช้ชีวิต เราเพื่อที่จะได้ลักษณะของผู้ที่อย่างที่เกริ่นไว้ในตอนต้นว่า สนทนาธรรมกับเพื่อน หยิบจับอะไรก็เป็นเงินไปหมดน่ะคนถ้ามีบุญแล้ว มีชื่อเสียงแล้วมีแต่คนรักใคร่แบบนี้เนี่ยนะถ้าเขารู้จักใช้คุณลักษณะแบบนี้ ชวนคนทำความดีมันมีพลังเยอะเลยเราต้องการคุณลักษณะแบบนั้นแหละ การสร้างบารมีนี้ก็คือสร้างความสมบูรณ์แบบ ให้เกิดมีกับตัวของเราในด้านไหนบ้าง รูปสมบัติ คุณสมบัติ ทรัพย์สมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุข พร้อมทั้งมรรคผลนิพพานย้ำอีกครั้งนี่นะที่ว่าต้องรีดศักยภาพตัวเองเนี่ย ถ้าเราฝึกตัวเองทั้งทางโลกเนี่ย แล้วก็ทางธรรมหลักการเดียวกันถ้าทางโลกทำเต็มที่ ถึงเวลามาเข้าใจในเรื่องของเกี่ยวกับทางธรรมจะฝึกตัวเองแล้ว เนื่องจากทางโลกก็เต็มที่มาแล้วพอถึงเวลาจะมาฝึกตัวทางธรรมก็สามารถที่จะ ต่อยอดได้เต็มที่เช่นเดียวกันดังนั้น เต็มที่ในทุกด้าน ฝึกตัวเองเป็นอย่างดีศีลก็ตั้งใจรักษาเป็นอย่างดีเนี่ยนะพอรักษาศีลเสร็จปุ๊บรูปสมบัติได้ ตั้งใจเนี่ยนั่งฟังธรรมอยู่แบบนี้เล่าเรียนเขียนอ่านนั่งอ่านหนังสือ เอ่อเรื่องราวต่างๆก็มองถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นแต่ละเรื่องที่เรารับฟังในแต่ละวันก็จะได้ คุณสมบัติความรู้ความสามารถอะไรต่างๆที่ ฝึกกันมาแบบนั้นนะนะแล้วเป็นยังไงต่อโอ้โหพอฝึกตัวเองมาแล้วรู้ว่า ฝึกตัวเองนี้เป็นไงเอ่ยง่ายไหมเอ่ยถ้าใครคิดว่าฝึกตัวเองนี่ยากพิมพ์หนึ่งมาหน่อยแล้วกันนะนะถ้าคิดว่ายากก็พิมพ์สองมาหน่อยแล้วกัน การเอ้ยถ้าคิดว่าง่ายก็พิมพ์สองมาหน่อยแล้วกัน การฝึกตัวเองนี่โอ้โหเห็นไหมพิมพ์ตอบมาเลยการฝึกตัวเองไม่ใช่เรื่องง่ายเราจะมีความเมตตา ต่อผู้อื่นเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเลยแล้วอยากจะช่วย ช่วยทรัพย์ ช่วยให้ความรู้ ช่วยให้กำลังใจ ช่วยเหลือในด้านไหนก็ตามแต่ตรงนั้นแหละจะทำให้เราได้ทรัพย์สมบัติ รูปสมบัติ คุณสมบัติ ทรัพย์สมบัติมันก็เกิดขึ้นมาแบบนี้แหละ จากนั้นก็อานิสงส์ต่อจาก สิ่งที่เราทำมานี้ก็จะได้ลาภยศสรรเสริญสุข ขึ้นมา เพราะว่าเราเองใช้ชีวิตอยู่ในมุมที่เต็มที่ ในทางที่ดี เวลาผลแห่งความดีตอบแทนก็ตอบแทนอย่าง เต็มที่ แต่มันทั้งหมดต้องเริ่มต้นด้วยความมั่นใจ เมื่อวานก็เลยเล่าให้ผู้ปกครอง ซึ่งไม่ใช่ลูกศิษย์ลูกหาวัดนะ เขามาร่วมงานกันก็บอกไป สอนเด็กให้รู้จัก ใช้ภาษา ให้เขามั่นใจในการที่จะใช้ภาษา เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเขา หลังจากนั้นเนี่ย เราก็สอนให้ทำความสะอาด เราก็สอนให้ไหว้ ให้รู้จักพูด ที่วาจาที่ไพเราะทุกๆด้านเนี่ยนะ แทรกคุณธรรมเข้าไปในทุกๆคราบ และที่สำคัญก็คือ นั่งสมาธิทุกครั้ง ในคาบของการเรียนการสอนภาษาอังกฤษแบบนี้ ให้เด็กคุ้นกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ และรู้อานิสงส์ด้วยว่า ถ้าทำใจให้ใสแล้วเรียนแล้วมันก็จะจำได้ดี มีความมั่นใจเนี่ยนะ เห็นคอมเมนต์ผู้ปกครองมาเด็กอยากเรียนแบบนี้แหละ เด็กอยากเรียนเมื่อไหร่ นี่แหละ สวรรค์เริ่มเปิดขึ้นมารำไรแล้วอยากจะดี พัฒนาในเบื้องต้นก่อนก็ต้องเห็นคุณค่าในแบบเบื้องต้นในแบบทางโลกก่อน พอเด็กอยากดีอยากจะพัฒนาตัวเองเดี๋ยวมันต่อยอดได้ นี่คือสิ่งที่หลวงพ่อธรรมชโยฝึกพวกเรามา รีดศักยภาพของพวกเรา ในทุกๆด้าน แล้วก็ใช้ชีวิตให้เต็มศักยภาพ ไม่ใช่ไปเที่ยวให้เหลียวแหลกเหลวแหลกให้มันจบไม่ใช่ ชักชวนคนมาทำความดีอย่างเต็มที่ ฝึกตัวเองอย่างเต็มที่หาความสุขผ่าน การทำสมาธิ ผ่านการทำความดีช่วยเหลือคนให้สังคมใบในโลกใบนี้ มันดีขึ้น ให้พระพุทธศาสนาแข็งแกร่งขึ้นด้วยความรับผิดชอบอันเต็มอยู่ในใจเนี่ย เรากำลังจะรีดศักยภาพแบบนั้นขึ้นมา แล้วถ้าศักยภาพของเราเต็มเปี่ยมเมื่อไหร่เมื่อนั้นเนี่ยนะหันหน้าอยากได้อะไรสำเร็จปุ๊บ เกิดขึ้นมาเลยนี่คืออานิสงส์ดังนั้นก็ ฝึกตัวของเรากันต่อไปเพราะมนุษย์ในตอนนี้ จิตใจบอบช้ำมากกับอำนาจของกิเลสที่มาทำร้ายกันอยู่ในทุกๆวัน เห็นคนเครียดหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับรถปาดหน้ากันชักปืนเข้ามายิงกัน นี่แหละคือความพ่ายแพ้ของใจ แต่เราเองกำลังจะสร้างมนุษย์ที่มีใจที่เข้มแข็ง ทั้งทางโลกก็เข้มแข็งลุยทำงานกันอย่างเต็มที่ แม้จะเจองานหนักแต่ก็มีความสุขเพราะรู้ว่าที่กำลังฝึกตัวอยู่นี้ทรัพย์ทั้งหลายที่หามานี้เดี๋ยวจะเอาไปทำบุญต่อแล้วก็เกิดผลที่ เป็นผลดีต่อเนื่อง กับคนที่อยู่ในโลกใบนี้ ไม่ใช่หยุดอยู่เฉพาะแค่ตัวเรา การรีดศักยภาพเนี่ยนะของเราเองที่ครูบาอาจารย์สอนนี้ มีประโยชน์หลายด้านเลย เรากำลังจะสร้างบุคคลที่มีคุณสมบัติอันพึงประสงค์ให้กับโลกใบนี้ เริ่มต้นที่ตัวเราและถ้าเราทำหน้าที่ที่ถูกต้องดีงาม คนที่อยู่รอบตัวเราลูกหลานเด็กๆเนี่ยนะแม้จะไม่รู้จักอะไรกันเลยเนี่ย เห็นเมื่อวานเด็กเรียบร้อยหลวงพี่นั่งรออยู่เนี่ยหน้าห้องเด็กเดินผ่านไหว้กันทุกคนเลยนะไหว้น่ารักกันมากแม้แม้จะซนแบบเด็กแต่ว่าเขามีความเรียบร้อยเห็นพระก็ไหว้นมัสการเป็นด้วย บางทีไม่รู้ซะด้วยซ้ำไปคนส่วนใหญ่ที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกว่า เด็กควรที่จะทักพระว่ายังไงแต่นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะเด็กเต็มเลย นมัสการพระเป็นนั่นคือ ความรู้ในเบื้องต้นของพุทธศาสนิกชนที่ดี ไหว้สวยยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่เรากำลังจะส่งต่อ ไม้ ไปยังเขาซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ พระศาสนาก็เดินต่อไปได้เพราะเรากำลังรีดศักยภาพตัวเองแล้วก็ฝึกให้คนอื่นรู้จักรีดศักยภาพตัวเอง ดึงสิ่งที่ดีของตัวเองขึ้นมาไม่ใช่ว่าทำร้ายจิตใจจะต้องไปโหมหนักคือหาจุดพอดีของตัวเองพอเจอจุดพอดีแล้ว อัปเกรดหาจุดพอดีใหม่ที่มันแข็งกว่าเดิมที่มันดีกว่าเดิมทำแล้วก็ชีวิตมีความสุขกว่าเดิมขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะชีวิตที่มันไต่ระดับขึ้นไปเนี่ย เราไม่รู้หรอก ถ้าไม่ได้มาเจอครูบาอาจารย์แบบนี้ว่าศักยภาพของเรานั้นมีมากขนาดไหน เงินทุน สามพันสองร้อย บาทสร้าง วัดที่มีขนาดใหญ่ได้มาจนถึงวันนี้ไม่ใช่โดยการหลอกลวงใครแต่เอาความจริง มาบอกมากล่าวธรรมะ ความเป็นไปของโลกของโลกนี้รีดศักยภาพของลูกศิษย์ลูกหา ขึ้นมาคุณยายบอกว่าสร้างวัดนี้ขึ้นมาเพื่อสร้างเศรษฐีใหม่ รุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นมาจนถึงตรงนี้นะรุ่นที่สามรุ่นที่สี่แล้วมาถึงวันนี้ เห็นอนาคตของพระพุทธศาสนา ยังไปได้คนรุ่นใหม่ยังพร้อมที่จะเดินหน้ากันต่อไปเพราะเราสอนให้เขา รู้จักใช้ชีวิตของเขาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยเฉพาะประสิทธิภาพในการทำบุญทำกุศลเราทำบุญก็ได้อย่างเต็มที่เลยเนี่ยนะ ใครเนี่ยที่นั่งฟังได้ยินเสียงหลวงพี่พูดอยู่ตอนนี้แล้วเวลาทำบุญ ทำอย่างเต็มที่ที่เราทำได้เลยเนี่ยพิมพ์ห้ามาหน่อยแล้วกันนะเนาะจะได้ร่วมอนุโมทนากันเนี่ยเราทำเต็มที่ที่เราทำโอ้โหเพียบเลย สาธุอนุโมทนานะให้ได้บุญเยอะๆเลยมีขอให้มีกำลังใจเข้มแข็งแบบนี้ ยกระดับใจเข้าไปให้ใจใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆช่วยคนให้ได้เยอะขึ้นไปเรื่อยๆวันนี้วันพระนะ หมู่ญาติรอคอยบุญจากพวกเรานี่แหละที่รีดศักยภาพตัวเองมาถึงวันนี้ ทำบุญทำอย่างเต็มที่เนี่ยนะคุณยายเขาบอกว่าถ้าเราเห็นบุญของเราแล้วเราจะอืม ไม่อยากจะทำอะไรเลยนอกจากบุญ เราต้องมองตรงนี้ให้ออกเห็นให้ชัดเสร็จแล้วเป็นยังไงต่อลุยทำกันต่อไปนะด้วยใจที่เบิกบาน สนุกสนานบุญบันเทิง และเราจะได้เดินไปกับ พระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายของเราไปจนถึงที่สุดแห่งธรรม ใครอยากจะไปถึงที่สุดแห่งธรรมบ้างพิมพ์เก้ามาหน่อยแล้วกันนะเนาะ ใครพิมพ์เก้ามาก็ขอให้ได้เดินก้าวไปอย่างใกล้ชิดสาธุพิมพ์มาแบบนี้ เราเดินไปด้วยกันนี่แหละหมู่คณะใหญ่ค่อยๆเดินไปด้วยใจเบิกบานแล้วมันจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเบิกบานมากเข้าไปเรื่อยๆรวมตัวกันคนเยอะๆเนี่ยมันปลื้มมากเนี่ยนะเหมือนกับที่ไปร่วมสัมมนากฐิน สามหมื่น วัดมากันเนี่ยที่เขาใหญ่เห็นเขาไปรวมตัวกันแล้วปลื้มแทน ดังนั้นก็ หาความปลื้มใส่ใจเราทุกๆวันและที่แน่ๆหมู่ญาติวันนี้รอปลื้มบุญจากพวกเรากันอยู่เนาะเดี๋ยวเสร็จจากรายการนี้แล้วเดี๋ยวไปนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนาและช่วงท้ายก็ แผ่บุญแผ่กุศลไปยังหมู่ญาติผู้ที่หลับตาลาโลกไปก่อนพวกเราในวันนี้วันพระแบบนี้นะทำปุพพะ เปตพีส่วนตัวของพวกเรากันไปความดีนั้นชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างขอบคุณที่นั่งฟังมาจนถึงตอนนี้เป็นกำลังใจให้กันทุกๆวันวันนี้วันจันทร์เริ่มต้น สัปดาห์ใหม่แล้วก็รุยไปด้วยกันแบบนี้นะเอาบุญให้ได้เต็มที่ สองทุ่มโดยประมาณจะเอาธรรมะมาเล่าให้พวกเราฟังสำหรับคืนนี้ตั้งใจรับพรกันนะมหาเศรษฐีผู้ใจบุญทั้งหลาย ด้วยบุญกุศลที่พวกเราเองได้ตั้งใจจะฝึกฝนอบรมตนเองอัปเกรดยกใจของเรา ให้ใสขึ้นไปเรื่อยๆให้มีพลังใจยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจที่เหนือยิ่งกว่ามนุษย์โดยทั่วๆไปในการที่รักบุญสร้างความดีสร้างบารมีจนเอาชีวิตเป็นเดิมพันได้อย่างสะดวกสบาย โดยที่ไม่ต้องฝืนอะไรทำไปด้วยใจที่เบิกบาน ก็ขอให้บุญนี้และก็บารมีทั้งหลายที่เกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของมหาเศรษฐีผู้ใจบุญทุกท่าน ส่งผลให้ทุกท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญมีพลังใจที่ไม่สิ้นสุด มีกำลังใจอันแข็งแกร่งมีกำลังกายที่เข้มแข็งสามารถที่จะสร้างบารมีต่อไปได้อย่างเต็มที่เต็มอิ่มเต็มมือเต็มใจ รวมทั้งให้ได้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ด้วยอำนาจแห่งมหาทานที่ตั้งใจทำมาเป็นอย่างดีแล้ว ทำบุญได้ยิ่งขึ้นไป ปลื้มยิ่งยิ่งขึ้นไปใจใส ใจสว่างยิ่งยิ่งขึ้นไปรวมทั้งให้ได้เป็นที่รัก ที่ต้อนรับที่เชื้อเชิญอย่างดียิ่งของมนุษย์และเทวาทั้งหลายเดินทางไปที่ไหนใกล้ไกลทุกทิศทุกทาง ขอให้บังเกิดมหาโชคมหาลาภตลอดทาง รู้แจ้งแทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยอานิสงส์ที่ตั้งใจฟังธรรมมาด้วยดีเป็นประจำ อย่างสม่ำเสมอ และเมื่อไหร่ตั้งใจจะประพฤติปฏิบัติธรรม ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยง่าย โดยเร็วพลันไปทุกภพทุกชาตินับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ อย่าลืมทบทวนคุณงามความดีที่เราทำไว้ดีแล้วเนาะ จากนั้นก็น้อมถวายบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้ซึ่งเป็นมหาปูชนียาจารย์ของพวกเราคุณยาอาจารย์ทั้งสองท่านนะนะ แล้วก็น้อมถวายบูชาธรรมแด่หลวงพ่อธรรมชโยของพวกเราด้วย แล้วก็วันนี้วันพระอย่าลืมแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลไปยัง หมู่ญาติผู้ที่หลับตาลาโลกไปก่อนพวกเราอะนะ คืนนี้ขอทุกท่านหลับอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญ พรุ่งนี้เช้าขอให้ตื่นมาอย่างสดชื่น ตื่นอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญ แล้วก็พบกันพรุ่งนี้สองทุ่ม โดยประมาณ สำหรับคืนนี้ขอเจริญพร